พยายามจะเป็นการการเตะ
เป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ทุกอย่าง ว่าเอลบรุส จะสามารถเอาชนะ คัมภีร์เทวดาได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะน็อกเอาท์สูงมาก แล้วสุดท้ายก็น็อกเอาท์จริงๆ ส่วนสูงของคัมภีร์เทวดาเนี่ยผมว่าได้เปรียบมากนะ feel ประมาณแบบตอนนิโคคาริโลเจอกับนาบิลอะคือตัวแบบสูงลิ่วเลยอะแต่ความสูงก็ไม่สามารถช่วยให้เขาเนี่ยพลิกกลับมาชนะได้ เนื่องจากว่าทักษะของเอลบรุสนั้นค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็เดาทางยาก หมัดหนักแล้วก็รวดเร็ว คัมภีร์เทวดาอาศัยลูกวางแข้ง แต่ก็ไม่สามารถสกัดกั้นลูกหมัดเวลาพุ่งเข้าไป แล้วก็โดนท้องบ้างที่ก็ใส่หน้าบ้าง สลับกันบางทีฮุกซ้ายอันตรายมาก ซึ่งผมก็เชื่อว่า คัมภีร์เทวดาทำดีที่สุดแล้ว ผมไม่เห็นด้วยกับคนที่ไปบอกว่าเขาไม่มีหัวใจเขาใจไม่สู้เขาอะไรผมไม่เห็นด้วย ทักษะของเอลบรุสเหนือชั้นกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครไม่ใช่แค่คัมภีร์เทวดานะ ไม่ว่าใครยืนอยู่ตรงนั้น จะดูฟอร์ม drop จะดูฟอร์มตกจะไม่กล้าเข้า รู้ว่าพลาดแม้แต่จังหวะเดียวคือหลับทันที มันไม่ง่ายแบบนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ผมให้เอลบรุส OsmanOv อยู่อันดับหนึ่งในเก้ามณีแดง ทีนี้เรามาจบเรื่องนี้ไปก่อนนะ คุยเรื่องใหม่ก่อน มีคนส่งข้อความมาถามเยอะว่าจะสู้นักมวยรัสเซียหรือสู้คนที่มี speed หมัด หรือมีทักษะหลากหลายแบบนี้ได้ยังไงจะปราบได้ยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมขอเวลาแค่ไม่กี่วินาที ดีไซน์ทรงผมได้ดังใจอยู่ทรงยาวนานด้วย Life Ford Paris Salon Artist อยู่ในตะกร้านะ ผมบอกตรงนี้เลยนะ ยากแล้วก็แทบเป็นไปไม่ได้ ที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้คืออะไรรู้ไหม คือการเปลี่ยนทัศนคติของคน อย่างเช่น ค่ายมวยค่ายที่หนึ่งสมมตินะ ซ้อมด้วยระบบเนี้ยมาตลอด ห้า ปี ผ่านอีก ห้า เป็น สิบ ปี ก็ยังซ้อมระบบเดิม ถามว่าผิดไหม ไม่ผิดนะ แต่นั่นจะทำให้เขาอยู่ในระดับเดิม ผมเชื่อว่าจะไม่มีใครเถียงเรื่องนี้ บางค่ายเหมาะที่จะเป็นมวยชุมชน บางค่ายเหมาะที่จะเป็นมวยระดับจังหวัด บางค่ายเหมาะจะเป็นมวยระดับประเทศ บางค่ายเหมาะที่จะเป็นมวยระดับโลก คำถามคือ อะไรคือตัวกำหนด ว่านี่คือค่ายระดับโลก นี่คือค่ายระดับประเทศ คำตอบคือทัศนคติ คนบางประเภทเคยยึดถือความรู้แบบเดิมมาแล้ว ห้า ปี และกลับมาทบทวนดูว่าเฮ้ยถ้าเรายังยึดแบบนี้เอาไว้ห้าปีที่ผ่านมาเราอยู่ได้แค่นี้เว้ย เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงดีกว่า แต่คนบางแบบเขาจะไม่ทบทวนนะว่า สิบ ปีที่ผ่านมามันมาได้เท่านี้จริงๆ ควรจะเปลี่ยนแปลง ถามว่าวิธีแก้คืออะไร คือต้องเอาคนแบบใหม่ๆเข้ามา คือเอาง่ายๆชีวิตมันต้องเสี่ยงอะ ถ้าเอาคนที่มีความรู้แบบเดิมๆเข้ามาเพิ่ม ก็จะอยู่ระดับเดิมแน่นอน ถ้าจะปราบนักมวยรัสเซียแบบนั้นให้ได้ หรือคนที่มี speed หมัดแบบนั้นให้ได้ ทักษะโคตรหลากหลายแบบนั้นให้ได้ ต้องเซตใหม่ทั้งระบบ โปรแกรมซ้อมต้องเปลี่ยนหมดเลย แต่ความยากอยู่ตรงนั้นแหละ การจะไปเปลี่ยนอะไรแค่นิดเดียวยังยากเลย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนทั้งหมดเป็นเรื่องโคตรยาก อย่างเช่นจะหาว่าเฮ้ยมาแนะนำแล้วแบบ กักกักถามว่ากักไหมกักอยู่แล้ว เรื่องอะไรจะบอกหมดถูกไหมล่ะ บางอย่างใช้เวลาเป็นสิบปีเลยกว่าจะได้มา เด็กๆในยิมฝึกหกวันต่อหนึ่งสัปดาห์ รัชตะ ผมส่งเขาไปฝึกแค่สามวันต่อหนึ่งสัปดาห์ ผมเฝ้ามอง ดูว่าเขาจะถูกเพื่อนๆแซงไปทีละคนทีละคนหรือเปล่า ผ่านไปสองสัปดาห์รัชตะฝึก หกวันถูกไหม ผ่านไปสี่สัปดาห์คือหนึ่งเดือนรัชตะฝึกไปทั้งหมดสิบสองวัน คนอื่นฝึกไปยี่สิบกว่าวัน ผลลัพธ์ ที่ถูกต้องก็คือคนที่ฝึกเยอะกว่า ต้องแซงขึ้นไปอีกถูกไหม อันนี้คือวิธีคิดแบบโง่ๆง่ายๆเลย แต่ในความเป็นจริงคือผลลัพธ์พลิกตรงกันข้าม กลายเป็นว่าไม่มีใครแซงเขาไปได้เลยแม้แต่คนเดียว มีแต่ถูกเขาแซงขึ้นไปทีละคนทีละคน อันนี้ไม่ได้คุยแบบอวดอวดอะไรอย่างนี้นะ ประเด็นคือ วิทยาศาสตร์การกีฬาไปทำความเข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อให้ดี กล้ามเนื้อเราไม่ได้ทำงานแบบหุ่นยนต์ แต่ก็นั่นแหละ ย้อนกลับมาที่เดิม การเปลี่ยนทัศนคติของคนต่างหากที่ยากที่สุด